คู่ที่ห้าของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่าง มุมแดง สายัณเล็กสอสายัน
โอ้สายันน้อย ว่างั้นเถอะสายันน้อยนี่นี่เออสายันน้อยสอสายัน อบตสายันนี่
ครับ
เออเออเว้ย
พบกับนักมวยฝ่ายน้ำเงิน
เว้ยพี่นี่มันก็โตครับเถอะ
เมืองเพชรสอกำนันบำรุงครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อ่าเออ โอ้โห ทั้งคู่รูปร่างอ้วนท้วนเหมือนกัน
ครับเรียนเชิญผู้ใหญ่ร่วมงานครับได้มอบของพวงมาลัยครับ
นะครับชมอากาศ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น โอ้ ไอ้คนนี้มันโตจริงเว้ยมันโตไวจริงๆ อืม เอา <laughs> เอาละกรรมการเรียกนักมวยทั้งคู่มากลางเวที
สายันพบกับเมืองเพชรสายันในมุมแดงเมืองเพชรน้ำเงินครับ
สายพิฆาตด้วยกันทั้งคู่โอ้เด็กน้ำเงินทักทายด้วยเตะซ้ายไปก่อน
เอาจริง
แข้งขวาซ้ายโอ้โหทั้งคู่แลกหมัดกันโอ้โห เออน้ำเงินเอาน้ำเงินออกอาวุธ
จับสอบแดงต้องไปที่สายันเล็กก็
แดงยังถอย อยู่ น้ำเงินทักทาย โอ้โหซ้ายขวามา โอ้โหทั้งคู่ทันกันกรรมการเห็นว่าทำอะไรกันไม่จัดแจ้งก็เลยแยกออกมา
เมืองเพชรเป็นฝ่ายลุกเข้าไป สายันเล็กเอาแทงลูกนี้โอ้โหสวยครับซ้ายขวา พอหลอกก็ เอาละลูกนี้ สายันเล็กทำไงครับสายันเล็กโดน
สายันเล็กบอกว่ายังไม่มีปัญหาซัมนี่
เนี่ย เอาแล้วครับตอนนี้เมืองเพชรเป็นฝ่ายลุกเข้าไป วางแข้งเบาๆไปที่ขาเล็กน้อยที่ปานกลาง
ทั้งคู่ยังเดินเดินย่องย่องอยู่ น้ำเงินสืบเท้าเข้ามา โอ้ขวาหมายก้านคอแต่ว่าไม่ถูก
เมืองเพชรขยับมาครับ มาน้ำเงิน
น้ำเงินเย็บซ้ายไปที่หน้าเล็กน้อยถึงปานกลาง เตะซ้ายไปหนึ่งที สายันเล็กยังเฉยๆอยู่
โอ้โหลูกนี้สวย จังหวะแรกกันครับตรงนี้สายันเล็ก
โอ้โห
บวก สายเข้าไป เมืองเพชรอ้าว
หนูหนูระวังนะครับ ออกอาวุธกันหนักเหลือเกินคู่นี้
ครับ เมืองเพชรเมืองเพชรทำไมครับสายันเล็กสายันเล็กยังนิ่งอยู่
ไอ้นักมวยไม่เท่าไหร่ดอกแต่แม่มันโอ้โหจ้อง หมดยกที่หนึ่งครับผม ผู้บรรยายต่อไปเป็นยกที่สองของมวยในรายการในวันนี้ สำหรับผู้ที่ชี้ขาดวิธีคือ ท่านผู้กองวัดเสนพันลำ
ครับ เมืองเพชรพบกับน้ำเงินนะฮะ
แม่บอกเอาจริงๆเลยให้มึงออกอาวุธจริงๆเลยแม่แม่สั่งแล้วเว้ย
เรียกลงครับ
ไอ้ผมน่ะหม้อร่องแล้ว แม่ก็บอกเอาอีกเอาเข้าไป เอาทั้งคู่ตัวตัวจ้องกันอยู่ แบบนี้บอกว่าแม่สั่งให้ออกอาวุธ เอาทั้งคู่กอดกอดกันแล้วติดเชือกครับกรรมการห้ามออกมาเนื่องจากว่าทาง สายันน้อยมองไปที่สายันใหญ่เล็กน้อยสถานการณ์
เอาที่สายันใหญ่ด้วยดิ
โอ้โหเลขเตะเลขเท้าคนละครั้ง โอ้โหความได้ยินบอก บอกว่าเตะซ้ายเตะโอ้โหจับล้มลงไป บอกไม่มีปัญหา งานนี้
เสียหลักนิดนึง
เจ็บปวดเป็นเรื่องธรรมดาของลูกผู้ชาย
ครับ เก็บกดก็เท่าไหร่แต่เก็บใจเนี่ยสำคัญ
อ่าฮะ กรรมการสั่งมาทั้งคู่ชกกัน เตะซ้ายเบาๆไปหนึ่งครั้ง สำหรับสายันเล็ก
สายันเล็ก เตะซ้ายโอ้โหเสีย
โอ้โห
สวยครับเมืองเพชรลูกนี้ สายันเล็กก็ยังเก็บอาการอยู่นะฮะ
สายันเล็กยังเก็บอาการอยู่ ยังไม่บอกไม่มีปัญหาสำนี น้ำเงินขยับเข้ามา ออกอาวุธกันให้จะแจ้งโอ้โหเตะซ้ายสายันเล็กเข้าไปตีเข่าซ้ายทีตีเข่าซ้ายหนึ่งที ตีเข่าซ้ายที ทั้งคู่ไม่ได้อาวุธกรรมการแยกออกมา
คู่นี้สู้ซี่ สู้ซี่ดูดีกันครับ
ได้ กูได้ยินเสียงแม่สั่งไหมนะแม่สั่ง เอา น้ำเงินขยับเข้ามา โยกเข้ามาโยกมาถีบไม่ถูก สายันเล็กยังจะจะต้องอยู่ คู่แรกเตะกันไปคนละหนึ่งครั้ง อ้าวทั้งคู่ติดเชือกกรรมการแยกออกมา หมดยกที่สองครับผม เออมาคอยสังเกตการอยู่พร้อมนะครับทีมแพทย์พร้อมวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมแพทย์เลย
ครับ
นะครับ พี่เลี้ยงยกขาไปสามที
<laughs> มีส่วนช่วยไปยกขาเนี่ย นะ ยกสุดท้ายยกที่สามนะครับเจอกันระหว่าง สายัณเล็กเมืองเพชร สายัณเล็กเข้ามาแทงเข่า เมืองเพชรแทงเข่าเมืองเพชรสายันยังทนอยู่ตรงกลางเวทีสายัณเล็กหัว
ก
กรรมการแยกครับ
แลกเข่ากันคนละทีสองที กรรมการเห็นว่าทำแล้ว ขยับนักมวยมากลางเวที
ครับ สายัณเล็ก เมืองเพชร
โอ้แม่สั่งไว้ต่อยตามแม่สั่งโอ้โห เอาทั้งคู่จะเงินกู ออกอาวุธลูกออกอาวุธอย่าทำให้กรรมการลำบากหัวใจ
สูงลูกนี้ จังหวะนี้ปล่อยลง สวมหมวกกันน็อกอยู่เมื่อกี้นี่
สายันน้อยวางแข้งไปเล็กน้อยถึงปานกลาง
ครับ
ทั้งคู่แลกเตะกันคนละที น้ำเงินขยับเข้ามา เตะซ้ายไปหนึ่งที เตะซ้ายไปหนึ่งทีแลกเตะคนละที ทั้งคู่แลกเข้ากันกรรมการเห็นว่าทำอะไรไม่ได้แยกทั้งคู่ออกมา น้ำเงินสืบเท้าเข้าไปหา
เมืองเพชรน้ำเงินพบกับสายัณเล็ก
ทั้งคู่หันไปมองพี่เลี้ยง <laughs> เนื่องจากว่า มันเหนื่อยแล้ว <laughs> นะครับ พอไอ้ พี่เลี้ยงสั่งทั้งคู่เข้าหา พี่เลี้ยงสั่งทั้งคู่เข้าหากัน นะครับโอ้ยหมดยกแล้ว มันจะทำให้กรรมการลำบากใจนะครับ <laughs> อันนี้
เอาบอมบี้สายดาราขึ้นมานั่งรอเลยครับ
ก็แล้วแต่เป็นครับเป็นการชี้ขาดบนเวที กรรมการท่านผู้กองสุวัสดิ์เสนพันลำ มารวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้นักมวย เป็นฝ่ายน้ำเงินครับผม
นักมวยรับรางวัลพิเศษเลยฮะนักมวย
ครับผมเป็นฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะสายันเล็กสิทธิ์สายัน
ครับขอตัวแทนของไร่ทำกันนะฮะ คุณ